สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับผม ก็ไม่ได้เข้ามาดูตัวนานมากนะครับผม กลับเข้ามาดูอีกทีก็ของหมดนะครับ หมดตัวเลย
หมอลำเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
แป๊บนึง ใครก็เอาเสียงออโต้จูนมาใช้วะ
ไอ้เหี้ยคนเบื่อเลย
เอออย่าละ
แป๊บนึง เล่นมีดไม่ค่อยเป็นหรอกก็ เล่นกาก โอ้ยเหี้ยเดินหนีตลอดเลย
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
หมอลำไหน
ไอ้เหี้ยวิ่งไวกันมากอะ
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
กูลงมอดเสียงอะไรมาก็ไม่รู้ มอดนี้แบบโคตรน่ารำคาญเลย
หมอลำนี่ปะวะ
ไอ้มาแล้วเสียงมาไอ้เหี้ยเสียงมาแล้ว
นี่บ้านหมอลำหมอลำเอาเสียงดิเอา
วิ
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
เสียงมาพูดดิ เออ
ไอ้หมอลำไอ้หมอลำ
มองหวยอะไร
ใครพูดวะ
ตุยตุนพิมพ์ไม่ตุยมาแล้ว
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
ไอ้เกย่อสีผม ไอ้
ใครเขาทำเสียงเหี้ยอะไรไม่รู้
นะเว้ย
ที่มึงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
หัวร้อนนะเว้ย พี่คนนี้ปะวะพี่ทำ
อีโดก
channel พี่ ยังไม่ได้ถามเลย
ใครวะ อันนึง
พี่ทำ channel หรือเปล่าเนี่ยพี่
เล่นไม่ค่อยเป็น
เหมือนพี่คนนั้นเลยที่ทำ channel ดู unsub
โปรดให้ทุกคนแบบใจเย็น
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
ไอ้ตะกี้ไอ้หมอลำหัวหมอลำ
โอ้โห ไม่เข้ามาเลย
ไอ้ตะกี้ไอ้หมอลำทำ channel เหรอ
เดี๋ยว
เออน่าใช่อะ
ขอขึ้นมาเช็คข้างบนก่อน
พลังใหม่คืออะ
ขอเหอะ
เสียงเนี่ยน่ะเราเคยดูอยู่อะแล้วเสียงเนี่ยทำ channel อยู่เอ็กซ์
เงียบเลยนะ
เราเนี่ย
เอาเฮีย
What the fuck
พูดอีกหมอลำหมอลำพูด
กูต้องเอาให้ได้อ่ะ
ตามอะไรนะหมอลำ
กูเกลียดมากเลยเฮีย
ตาม ชีวิตหมอลำ ตามชีวิตหมอลำ
ก็เคยเอามาใช้เหมือนกันแหละ
หมอ
แป๊บนึง
ตามชีวิตหมอลำ
จะตามน้ำยี่อะไรเยอะแยะไอ้สัตว์
อันนี้เราจะ ไม่รู้ดิ เราพูดตาม
เดอะฟิลป่ะไอสัตว์
ไอ้บอล
โอ้ย
แล้วหลง
คณะลิเกไม่มี
อุ้ยไอ้เหี้ยผิดคนว่ะ
ขอโทษเสียระเบิดแล้ว เงียบไว้อย่าส่งเสียง รับทราบ
ขึ้นไปล่อกัน
หมอลำพูดดิหมอลำ
ตรงนี้คนมันเยอะว่ะ
ลำ
ดำ
เฮ้ยอย่านะเว้ยเอือมือ
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
ไอ้หมอลำพูดไอ้หมอลำ
เฮียไม่โดนว่ะ
โดหมอลำ
ทำได้เยี่ยมมาก
เรียบร้อย
ทำได้เยี่ยมมาก
ไอ้นี่ฆ่ากูเมื่อกี้
เดี๋ยว
แป๊บนึงขอคืนดิ
ยูทูบดีสัตว์
จะบ้าเหรอเราไม่เคยมีรายการ
เออ อย่าด้วยเราติดตามหมอลำ
ของทั้งตัวนี้แบบของบอกวิ่งน้อยมากเลย
พบข้าศึก รับทราบ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งจะลุมกู
เราเพื่อน แต่
ไอ้เหี้ยไอ้ฟันไม่โดนเนี่ย มัมมี่ไม่ได้ลงให้ดูหรอก
พันธมิตร
เอาไอ้เหี้ย
ช่อง
ข้างในโกดังนี่แบบคนจะเยอะมากอะ บอกเลย ไอ้เหี้ยหลอกกูได้แบบสกูโง่เลยอะ
ไปเล่นหนังพวกมีขโมยจะตัวหนีไง
เอ้ย
ไปเล่นหนังโอ้ยอย่าขว้างด้วยอี
เอ้ย
ไอ้หมอลำอยู่ไหน
แรกๆก็มาดีๆหลังๆกูเริ่มเหี้ยละ เอาใหม่
อะไรเนี่ย
หาไม่เจอไอ้พันธมิตรเพื่อน
หมอลำหาย
เสียงเหี้ยแล้วะเนี่ย อุ้ย
ไปไหนหมอลำ
อีกแล้วไอ้เหี้ย
ฟังเลยโอ้ย
เออ
เออเฮ้ย
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่งจะมาตอนท้ายนะพวกมึงอ่ะ
มีด
กูวิ่งช้าทั้งทีนี่แบบวิ่งไล่จัง
เฮ้ยหมอลำชื่ออะไรวะหมอลำอ่ะ หมอลำชื่ออะไรวะ
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
นี่หมอลำหรือเปล่าใช่ ลำหรือเปล่าไม่ใช่โอ้โหห่วย
เอาเหี้ยไม่ได้ว่ะ
ห่วยห่วยเอื้อ
เอ้ยอะไรกับกูเนี่ย
เอ้ยนี่ทำไมคนเยอะจังวะไม่เอาไม่สู้
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
เฮ้ย สัตว์เกือบโดนแล้ว
นี่หมอลำอยู่
ไหนว่าหมอล
วีนัส <laughs> เทพล้าน
อย่าฆ่า
เนี่ย
ำอยู่ไหน
ขอเข้าไปจิ้มดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันแรงจังวะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เจ ไอ้เจใจเย็นนะจ๊ะ
อย่าจะดูหมอลำ หมอลำโอ้ย
กูอะ <laughs> รำคาญด้วย โอ้ยเฮ้ย
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ จะบ้าเหรอเราไม่
กูนี่หมุนรอบตัวเลย
เคยมีรายการ
ไอ้หมอลำทำเสียงไงวะ ไอหมอลำทำเสียงไงวะ
หมอลำเหรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่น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 
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
เฮ้ยใครต่อยกู <laughs> เกือบตายโอ้ยตายเลย ไอ้มาตอนไหนวะ มา
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
ไอ้พันธมิ
วิ่งหนีกูอย่างเดียว <laughs>
แล้ววะ
เอาพันธมิตร
กูวิ่งช้าเนี่ยหลังพวกมึงตาย
หมอล
เดี๋ยวจะหาหมอลำกู
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
ลำอยู่ไหน
ำเฮ้ย W
โอ้
motherfucker
เฮ้ยเอ้ยกูอยากได้มีดเด็กแว้นว่ะ
ปล่อยแน่ เอ้ยโย
หายไปแล้ว
What the fuck?
ถ้าเล่นตัวผู้ชายแล้วก้มนี่แบบ <laughs> เฮียเด็กแว้นเลยสัตว์สายหมอบ ใครวะ นาหี ใครก็ทำเสียงเฮียอะไรวะ
ลำเดี๋ยวกูไปกดอันซับแน่ค่ะ
เกือบโดนละ เอ้ย
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
โอ้ย
อุ้ยหมอลำอยู่นี่นี่หว่าหมอลำอยู่ไหนวะ
ลำเฮียนะ
3 คนบ้าง 5 คน
มันมาเลย
ลำแม่งหาตัวยากไอ้
บ้าง 10 คนบ้าง
เอา
ลำหาตัวยาก
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
โอเค ไอ้เหี้ยขอคืน โอ้แล้วดูท่าเต้นกู <laughs> ไม่มีดีกับเขาเลยดูนี่ แป๊บนึงกูเต้นเพิ่มเรื่องก่อน โหมาทีนี่แบบแหลกเลยอะ มากันเยอะอย่างเงี้ย
จะบ้าเหรอเราไม่เคยมีรายกัน
เสียงแม่เปล่า
ใครเขาใช้เสียงเหี้ยอะไรนี้วะ
เอ้ยไปไหนมันอยู่ไหนอะเสียงอยู่ ใกล้ๆอะแต่อยู่ไหนอะ
ขอโทษเสียระเบิดไปแล้ว
อย่ามาขวนโก อย่ามาครวนเอ้ย
ขอโทษเสียระเบิดไปแล้ว
เอาดีๆ
ตายอ่ะมึงอ่ะเอาเหี้ยกูตายไอสัตว์
เฮ้ยแล้ว ไงอ่ะ
แป๊บนึง
เอ้ยใครก็ได้บอกดิไอคนนั้นอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยมึงทำเก่งทำไมเพื่อน มัน
ใครเขาทำเสียงว่าน่ารำคาญวะ
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
เดี๋ยว
3คนบ้าง5คนบ้าง10
อุ้ย
จอบจอบจอบ
ให้กูก่อนให้กูก่อน
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมู
โอเค
หมอลำไม่จะติด
กรอบ
ขายหมอลำไม่เฉย เฮ้ย
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
หมอลำหมอลำหมอลำไอ้บ้าเอ้ยสัตว์ กูเดท
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
ไอ้เจขอทีนึง
เอาโง่ข้าง
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมู
โอ้ย
เงียบไว้อย่าส่งเสียง รับทราบ
หมอลำหมอลำ
จะบ้าเหรอเรา
<laughs> ล้างแค้น
ไม่เคยมีรายกัน
หมอลำวะเนี่ยไม่ใช่นี่หว่าเอออย่ายุ่งอย่ามายุ่ง บอกอย่ามายุ่ง
โอ้ยโดเรมอน
อย่ามายุ่งกับกู
กลัวอะไรเด็กโปกไปนอนได้แล้วไปเฮีย
อย่ามายุ่งกับกูกูไปดูหมอลำจะไปหาหมอลำ
หมอลำพ่อมึงไง
จะทีมกูอย่างเดียวเลย
อย่ามายุ่งเฮ้ยนั่นอย่ามาด้วย อ้าวแม่เองเขาลองดูกัน
อ้าวกูโดนซะงั้น
โง่ โง่
พบข้าศึก
ยังจะวอนเหรอวะเฮ้ยสนใจกูหน่อย
คณะลิเกไม่มีฮะมีแต่คณะหมูกรอบ
ไอ้บ้าเอ้ย
อ้าวทำไมอ่ะเราพันธมิตรนะเว้ย
บ้าเดี๋ยวพี่จับหมอลำไม่ได้
จริงวะ
เสียงไม่ดี
ฟังเสียงกูด้วย
หมอลำ
อย่า
จะบ้าเหรอเราไม่เคยมีรายกันแม่
เว้ย ขอ ปัญญา ขอเว้ยอย่าฆ่ากูเว้ย โอ้เว้ย โอ้เว้ย
4 วิ
โอ้เว้ย
กัญชาไอ้เหี้ยมันของกัญชาได้สัส
หมอลำอยู่ไหนอะเฮ้ย หมอลำพูดดิหมอลำ
ตายอยู่ตรงนี้
หมอลำพูดหมอลำ
โง่
หมอลำเฮียอะไรเนี่ย
โง่
หมอลำชื่ออะไรหมอลำ
โง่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 
หมอลำชื่ออะไร
ไอ้โง่
หมอลำเฮียรำคาญไอ้สัตว์โง่พ่อไงสัตว์
อะพูดดิ